เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทส่งท้าย ตอนพิเศษ2ภรรยาสาวน้อยของหยูขวง คืนพระจันทร์เต็มดวงอีกคืนหนึ่ง หยูซูใช้โอกาสที่ยากเย็นนี้ออกไปเล่นสนุก หยูขวงไม่เคร่งครัดเหมือนเมื่อก่อน จึงปล่อยให้หยูซูออกมาสูดอากาศข้างนอกได้บ้าง ที่จริงแล้วเขามาที่นี่เพื่อการพบปะครั้งสำคัญของชาวยุทธ หยูซูเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อย ก็พบหญิงสาวคนหนึ่งในสวนโดยบังเอิญ นางร้องไห้ราวกับหัวใจกำลังแตกสลาย เขาจึงเดินเข้าไปถาม พี่สาว ท่านร้องไห้ทำไม หญิงสาวหันมามอง แล้วก็ต้องตกใจ แย่แล้ว เจ้ายุทธภพหยูมายืนอยู่ด้านหลังข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมเขาเรียกข้าว่าพี่สาว นางกลัวจนไม่กล้ายกมือขึ้นปาดน้ำตาต่อ ประโยคแรกที่หลุดออกจากปากคือ ท่านว่าไงนะ ข้าถามว่าทำไมมานั่งร้องไห้ มีอะไรให้ข้าช่วยบ้างหรือไม่ ข้าช่วยท่านได้นะ หยูซูบอกนางด้วยความจริงใจ หญิงสาวไม่รู้จะทำอย่างไรกับเจ้ายุทธภพผู้น่ารักคนนี้ดี ได้แต่ส่ายหัวแล้วตอบไปว่า ไม่ ข้าแค่รู้สึกร้อน นางจะไม่รู้สึกร้อนได้อย่างไร ศิษย์พี่ของนางวางยาปลุกกำหนัดกับนาง นี่ขนาดนางเอาตัวไปแช่น้ำมาหลายชั่วยาม ก็ยังไม่เกิดประโยชน์เลย นางอยากตาย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศิษย์พี่ที่เคยไว้ใจจะทำเช่นนี้ได้ นางทอดถอนใจกับความจริงที่ว่าเขาทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะชอบนาง แต่เพียงเพื่อจะฮุบตำแหน่งเจ้าสำนักมาจากพ่อของนางเท่านั้น เพราะถึงสำนักยู่ฟงจะไม่ได้มีสถานะสูงส่งมากนักในยุทธภพ แต่ก็มีชื่อเสียงเรื่องความมั่งคั่ง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องการ นางแอบได้ยินเขาพูดโดยบังเอิญ ทำให้รู้ทันทีว่านางโดนศิษย์พี่คนนี้หลอกเสียแล้ว ถึงนางจะไม่ได้มีใจให้แก่เขา แต่นางก็คิดว่าเขาคือคนที่ตนสนิทสนมที่สุดคนหนึ่ง อีกทั้งนางจะไม่โต้แย้งเลย หากบิดาของนางอยากให้แต่งกับเขา แต่เมื่อคิดว่าเขาเป็นคนเช่นนี้แล้วล่ะก็ ข้า ไม่เป็นไร เจ้าตัวเปียกขนาดนี้จะไม่เป็นไรได้อย่างไร ขอให้ข้าดูหน่อย ข้ารู้วิธีรักษาโรคนะ ทุกคนในยุทธภพรู้ดี เจ้ายุทธภพอยู่ไม่ได้แค่วิทยายุทธสูงส่งเท่านั้น ทักษะการรักษาโรคของเขาก็ค่อนข้างดีเช่นกัน ใครๆต่างพูดกันว่าเขาปักใจในตัวหญิงสูงศักดิ์ผู้เป็นที่เลื่องลือ ฮองเฮา ไม่เป็นไร แค่ นางยังพูดไม่จบ อีกฝ่ายก็เอานิ้วมาทาบชีพจรนางเสียแล้ว เจ้ายุทธภพอยู่ เป็นหนุ่มโสดที่โด่งดัง และเป็นที่ใฝ่ฝันในหมู่สาวๆ รวมถึงนางด้วย นางไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ใกล้ชิดเขาเพียงนี้ สาวน้อยถึงกับหน้าชา รู้สึกประหนึ่งร่างกายกำลังจะถูกแผดเผา เหมือนมีบางอย่างกำลังจะหลุดออกจากร่าง อย่างเดียวที่อยู่ในสายตา คือผู้ชายตรงหน้าเท่านั้น นางโน้มกายเข้าไปใกล้เขาอีกนิด โดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็โอบรอบคอของเขาไว้ เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อการสัมผัสของนาง เพียงแต่พูดว่า เจ้าตัวร้อนมาก จนเกือบจะไหม้อยู่แล้ว ไปหาที่พักเถิด ข้ารู้จักโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเอง ถึงอยู่ซูจะใส่ซื่อ แต่ก็พอมีความรู้พื้นฐานทางสังคมอยู่บ้าง เขาอุ้มนางขึ้นแล้วออกวิ่ง ทว่ามือสาวน้อยกลับลูบไล้ไปบนเรือนร่างเขาอย่างซุกซนตลอดทาง อยู่ซูไม่เคยถูกผู้หญิงสัมผัสแบบนี้มาก่อน ก็เริ่มรู้สึกไม่สบายตัว เมื่อเขาได้ห้องและพานางเข้าไปแล้ว เขาก็คิดว่าจะต้องจับชีพจรตรวจนางใหม่อีกรอบ แต่สาวน้อยกลับฮึกเหิมมาจากไหนไม่รู้ ผลักเขาลงไปนอนบนเตียง เจ้าทำ เขาไม่มีโอกาสได้พูดจนจบประโยค สาวน้อยก็ขยี้ริมฝีปากของนางลงบนปากเขา ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เขากลับชอบมัน จึงไม่ยอมถอยหนีแม้แต่คืบเดียว อยู่ซูปล่อยให้สาวน้อยทำอย่างที่นางต้องการบนร่างกายเขา แต่ในตอนท้ายขณะที่กำลังจะไปถึงขั้นต่อไป สาวน้อยก็พลันหมดแรงล้มลงบนอกเขาด้วยความอ่อนล้า เป็นแบบนี้ได้อย่างไร อยู่ซูรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องตายแน่ ถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงจับนางพลิกตัวแล้วกดร่างนางลงกับเตียงแทน จากนั้นค่ำคืนแห่งความรุ่มร้อนและแนบแน่นของทั้งคู่ก็ผ่านไป อยู่ขวงสลึมสลือตื่นขึ้นยามย่ำรุ่ง แต่ความทรงจำส่วนนี้ของเขาคืออะไร ความทรงจำของหยูซูไหลทะลักเข้ามาในหัว ราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก และยังเป็นเรื่องไม่น่าเชื่ออีกด้วย อยู่ขวงลุกขึ้นนั่งตัวตรง แต่กลับทำให้หญิงสาวที่กำลังแต่งตัวอยู่บนเตียง กลิ้งหล่นลงไปบนพื้นแทน นางไม่ได้ส่งเสียงร้อง แต่กลับค่อยๆยืนขึ้น ดวงตาทั้งสองบวมเป่งจากการร้องไห้ ใบหน้าซีดเผือด แทบจะไร้สีเลือด นางแต่งตัวต่อจนเสร็จ จากนั้นก็คุกเข่าลง เจ้ายุทธภพ ข้าต้องขอโทษด้วย เมื่อวานนี้ข้าไม่ได้มีเจตนา เป็นเพราะว่าศิษย์พี่วางยาข้า ข้าจึงทำเรื่องน่าอายลงไป ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ลา ลาก่อน สาวน้อยวิ่งออกไปทั้งน้ำตาอย่างรวดเร็ว จนอยู่ขวงร้องเรียกไว้ไม่ทัน เขาลุกขึ้นสวมเสื้อผ้า หลังจากนางออกไปแล้ว ค่อยๆทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ที่จริงแล้ว เขารู้จักสาวน้อยผู้นี้ นางเป็นบุตรสาวของเจ้าสำนักยู่ฟง เป็นสำนักที่เชี่ยวชาญด้านการเพาะพันธุ์ผึ้งพิษ เพื่อใช้ในสนามรบ สาวน้อยผู้นี้มีนามว่า ยู่เจียวเหนียง และเป็นหญิงที่ขี้อายมากๆ ขณะที่ลุกจากเตียง เขาสังเกตเห็นว่าผ้าปูที่นอนมีรอยเปื้อนสีแดง ทำให้หูเขาร้อนด้วยความประหม่าทันที เขาไม่คิดเลยว่าหยูซูจะทำอะไรแบบนี้ แถมกับสาวน้อยวัยเยาว์อีกด้วย นางยังเป็นสาวรุ่นอยู่เลย เดี๋ยวก่อน สิ่งที่หยูซูทำนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่เขาทำเช่นกัน ข้าต้องยืดอกรับผิดชอบ แต่เหตุใดสาวน้อยผู้นั้นจึงวิ่งหนีไป ทั้งน้ำตา นางต้องร้องขอให้เขารับผิดชอบไม่ใช่หรือ อยู่ขวงงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาจำได้ว่านางย้ำว่าตัวเองถูกวางยา ใครบางคนต้องการทำร้ายนาง เขาจึงรีบเก็บข้าวของ แล้วมุ่งหน้าไปสืบเรื่อง ยู่เจียวเหนียงกำลังอับจนหนทาง ศิษย์พี่มาขอนางแต่งงานด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่ได้นาง หลังจากวางยาไปแล้ว แต่กระนั้นก็ยังมิวายที่เขาจะจับมือนางไว้ ด้วยท่าทางราวกับเป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะยอมรับเจ้าไว้เอง ไม่ว่าชายผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม เรื่องนี้เป็นเพราะข้าที่หลงไหลเจ้ามากเหลือเกิน แต่เหตุใดเจ้าจึงวิ่งหนีไปเล่า นางหญิงใจง่ายไร้ค่า เจ้ากล้าดีอย่างไร มอบความบริสุทธิ์ให้ชายอื่น รอให้ข้าได้ตัวเจ้ามาก่อนเถอะ ข้าจะลงโทษให้สาแก่ใจ ปล่อยข้า ค่ำคืนเผ็ดร้อนที่ผ่านมาทำให้ยู่เจียวเหนียงหมดพลัง ไม่มีแรงแม้แต่จะสะบัดมือออกจากเขา ศิษย์พี่จึงไม่รอช้า ลากตัวนางไปหาบิดา คุกเข่าลงต่อหน้าเจ้าสำนัก พูดมา เมื่อคืนเจ้าไปอยู่ที่ไหน เจ้าสำนักเข้มงวดกับลูกสาวของตนมาโดยตลอด การออกไปนอนค้างข้างนอกจึงถือเป็นเรื่องใหญ่ ท่านพ่อ ข้า เจ้าสำนัก น้องสาวโดนพวกบ้ากามลวนลาม ช่วงชิงความบริสุทธิ์ไป ท่านได้โปรดอย่าตำหนินางเลย อะไรนะ เจ้าสำนักเกือบล้มตึงด้วยความโมโห เขาไม่ใช่พวกบ้ากาม ไม่ต้องพูดถึงว่า ยู่เจียวเหนียงแก้มแดงก่อนพูดต่อ ข้าเป็นคนลวนลามเขาเอง พูดจบ นางก็เอามือปิดหน้า เจ้ายุทธภพอยู่เป็นคนดี แล้วยังน่ารักน่าเอ็นดู นางต่างหากที่เป็นดั่งปีศาจร้าย น้องสาว เจ้ายังเด็กนัก ไม่รู้อะไรหรอก เจ้าไม่ควรแก้ตัวให้เจ้านั่น ข้าไม่ได้แก้ตัวให้เขา หากไม่ใช่เพราะเจ้า เราคงไม่ เจ้าปรักปรำข้าได้อย่างไร ข้าเที่ยวออกตามหาเจ้าไม่ได้นอนทั้งคืน ท่านเจ้าสำนักเป็นพยานได้ ถูกต้อง เจ้าไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะผู้หญิง ถ้าจะให้ชัดเจน ผู้หญิงหลายคนเสียด้วย เจ้าไปนอนที่หอนางลมกับหญิงสาวสองนาง ยาพิษที่เจ้าใช้กับยู่ คุณหนูยู่นั้นก็มาจากที่นั่นด้วย ผู้หญิงคนนี้เป็นพยานได้ เสียงหนึ่งพันดังแทรกขึ้น ยู่เจียวเหนียงหน้าแดงทันที เมื่อนึกออกว่าใครคือเจ้าของเสียง และเห็นว่าใบหน้าของเจ้ายุทธภพอยู่ก็แดงระเรื่อเช่นกัน การที่ได้เห็นหน้าเขาก็เพียงพอจะเรียกภาพความทรงจำเมื่อคืนที่นางผลักเขาลงไปบนเตียงให้ผุดขึ้นมา ช่างน่าอายเหลือเกิน ข้าจะทำอย่างไรดี เจ้าสำนักประหลาดใจที่เรื่องราวซับซ้อนกว่าที่คิด เหตุใดจู่ๆคนระดับเจ้ายุทธภพจึงเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ทั้งยังพาคนมาแก้ปัญหาที่เขากำลังปวดหัวนี้ด้วย ศิษย์พี่ไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าเจ้ายุทธภพจะมาเองเช่นนี้ จึงอึ้งไปครู่หนึ่ง ผู้หญิงจากหอนางลมเล่าเรื่องที่เขาก่อไว้ทั้งหมด ในขณะที่ตัวต้นเหตุได้แต่ตัวแข็งทื่อ นางคนนี้ช่างไร้หัวใจ ไหนสัญญากับข้าว่าจะไม่ปริปากอะไรทั้งสิ้น เจ้าทำกับศิษย์น้องเช่นนี้ได้อย่างไร นางเห็นเจ้าเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง เจ้าสำนักยู่ฟงระเบิดอารมณ์ใส่ เห็นเป็นพี่ชายอย่างนั้นหรือ แล้วนางออกไปกับใครที่ไหนก็ไม่รู้ แทนที่จะเป็นข้า ข้าบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าเช่นนั้นใครเล่า เหตุใดเจ้ายังพยายามปกป้องเขาอยู่ คราวนี้เจ้าสำนักหันใบหน้าบึ้งตึงมาจ้องลูกสาว หลังจากเกิดเรื่องนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจัดการแต่งงานให้นาง ไม่มีทางที่นางจะโดนเอาเปรียบเฉยๆแน่ แต่ดูจากการแสดงออกของนางแล้ว เหมือนกับว่าเป็นนางเองที่เป็นฝ่ายเอาเปรียบแทน ไม่ว่าเขาจะดุด่าอย่างไร นางก็ไม่ยอมปริปากเอ่ยชื่อผู้ชายคนนั้นออกมา ข้า เป็นข้าเอง อยู่ขวงเป็นชายชาตรีและเจ้ายุทธภพจึงไม่มีใครสงสัยในคำพูดของเขา ทั้งยู่เจียวเหนียงและศิษย์พี่ที่คุกเข่าอยู่กับพื้นถึงกับผงะแทบหงายหลัง เมื่อได้ยินคำสารภาพนี้ เจ้าสำนักแทบตกเก้าอี้ จะว่าเขาก็คงไม่ได้ นี่มันน่าขนลุกเกินไปแล้ว ลูกสาวของเขาตกไปเป็นของก้อนน้ำแข็งในตำนาน เจ้ายุทธภพอยู่เองหรือนี่ นี่มัน นี่มันมิน่าลูกสาวเขาจึงทำท่าเหมือนกับว่าเป็นนางเองที่ล่วงเกินชายหนุ่ม ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ การจะกล่าวโทษนางก็เปล่าประโยชน์ เจ้าสำนักหันไปมอง ผู้ที่ถูกลูกสาวตนล่วงเกิน เจ้ายุทธภพผู้นั่งอยู่บนคานทอง ชายผู้ครองความบริสุทธิ์มาเนิ่นนานนั้น ไม่มีอีกแล้ว มีแต่ชายหนุ่มแก้มแดง เจ้าสำนักแทบจะระเบิดหัวเราะลั่น ใครบ้างไม่อยากได้ผู้นำยุทธภพเป็นลูกเขย ศิษย์พี่นิ่งอึ้งเบิกตาโตค้าง ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ศิษย์น้องกับเจ้ายุทธภพ เดี๋ยวก่อน ถ้าเช่นนั้นก็ต้องเป็นเขาที่กลายเป็นหมาหัวเน่านะสิ เมื่อคิดได้ดังนี้ คนเป็นศิษย์พี่ก็จำต้องลากสังขารตัวเอง ออกไปดื่มด่ำกับความปวดร้าว อย่างหมาหัวเน่าตัวหนึ่งเพียงลำพัง เมื่อสิ้นเสียงอันน่าเวทนาของเขาแล้ว อยู่ขวงก็รีบคุกเข่าลงอย่างกระอักกระอ่วน เพื่อขอยู่เจียวเหนียงแต่งงาน เจ้าสำนักจะชักช้าอยู่ใย เขารีบพยักหน้าตอบตกลงทันที ทว่าท่ามกลางความงุนงงของทุกคน ลูกสาวเขากลับพูดขึ้นมาว่า ประเดี๋ยวก่อน หืม เรื่องน่ายินดีขนาดนี้ยังต้องรออะไรอีกเล่า ลูกเขยดีๆแบบนี้จะไปควานหาจากยอดภูเขาไหนอีก แต่ลูกสาวของเขากลับได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เหตุใดพวกเขาจะปฏิเสธความโชคดีเช่นนี้ไปได้ แล้วนางกลับมาทำหน้าเคร่งเครียดคัดค้านอะไรอีก เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิด ท่านไม่รู้จักข้ามาก่อนเลยด้วยซ้ำ ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเสียเถอะ ข้ารู้จักเจ้า เจ้าคือยู่เจียวเหนียง เจ้ามาร่วมงานชุมนุมยุทธภพด้วย อยู่ขวงเอ่ย ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อย หรือนี่จะเป็นครั้งที่สองที่การสู่ขอของเขาต้องล้มเหลว ไม่ คราวนี้ข้าจะไม่ยอมให้พลาดเด็ดขาด ดังนั้นเขาจึงพลิกสถานการณ์ครั้งนี้ให้กลายเป็นการประลองยุทธทางสายตา จ้องหน้ายู่เจียวเหนียงแบบไม่ลดละ เมื่อทุกอย่างประเดประดังเข้ามา สมองของหญิงสาวที่ตึงเครียดราวกับสายพิณอยู่แล้ว จากเหตุการณ์เมื่อคืน นางจะทนต่อการจ้องเขม็งเช่นนี้ได้อย่างไร นางเป็นลมล้มพับลงไปทันที อยู่ขวงไม่รีรอ รีบเข้าไปรับตัวนางไว้ แล้วอยู่เป็นเพื่อนไม่ห่างตลอดทั้งวัน งานรวมตัวกันของเหล่าชาวยุทธที่จัดขึ้นทุกปี ยังไม่สำคัญเท่ากับการจะได้เมีย ถ้ามีใครมาถามเขาว่า ท่านต้องเป็นก้อนน้ำแข็งเย็นยะเยือก ไร้อารมณ์ทางเพศมิใช่หรือ เหตุใดจึงกระตือรือร้นนัก เขาก็จะบอกว่าใครบ้างจะไม่อยากแต่งงานเมื่ออายุเท่านี้ ดูอย่างหลงเหิงสิ นำไปกี่ก้าวแล้ว อยู่ขวงต้องเสียสติแน่ หากเขาไม่รู้สึกอิจฉา เมื่อเห็นลูกๆของหลงเหิง วิ่งเล่นกันเต็มวังหลวง ก็เท่ากับเป็นการเตือนให้รู้ว่าชีวิตเขามีอะไรที่ขาดหายไป อยู่ขวงต้องโง่แน่ หากไม่รู้สึกกระตือรือร้น ดังนั้น อยู่ขวงจึงใช้ความอดทนทั้งหลายที่มีทำให้เมียสาวของเขาหลงเสน่ห์ในที่สุด และมีลูกตามมาในไม่ช้า นอกจากนี้เมียสาวของเขายังพบว่าบุคลิกไม่ปกติของเขานั้นน่าสนุกดี ซึ่งความจริงในเรื่องนี้กลับทำให้เขาหดหู่ใจ แต่แน่ละเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้ มันยังอีกไกล ไกลมาก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ